เพิ่นว่าอยากให้มาปีละสองเที่ยพุ่น
บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายบ่ได้เสียค่าน้ำมันบ่ได้ไปหาสร้างทางอื่นนะ
อะไรก็จะมีส่วนลดสูงสุดนะคะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค้าสามารถเอารถไปใช้ก่อนผ่อนปีหน้า
นะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมที่ติดตามนะครับมื้อนี้นะครับทางบริษัทนะครับได้มาจัดบูธนะครับเป็นกิจกรรมดูแลด้วยใจจากคูโบต้านะครับมื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับมาลงที่ศาลาประชาคมบ้านหนองสะแบงนะครับตำบลโคกใหญ่อำเภอโนนสังนะครับผมอ่าก็ขอเรียนเชิญนะครับผมสำหรับพี่น้องที่มีรถแทรกเตอร์รถไถเห็นกิจกรรมของคูโบต้าอยู่ไสนะครับก็สามารถไปร่วมงานร่วมกิจกรรมกันได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเดือนนะครับเราก็จะมีการออกกิจกรรมแบบนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด จุดนะครับต่อเดือนนะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งภายในงานนะครับ ตามมาเลยครับ ในส่วนของอะไรของเรานี่มีส่วนลดจังไดแน่นอนครับฝ่ายอะไร
ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เอารถเข้ามาวันนี้นะคะ มาร่วมงานกิจกรรมนะคะ อะไรก็จะมีส่วนลดสูงสุดนะคะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามมูลค่ายอดอะไรนะคะมื้อนี้ลูกค้าที่เอามาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดเล็กนะคะกับฟรีค่าแรงไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แทรกเตอร์นะคะ ตอนนี้มีฟรีดาวน์สำหรับลูกค้า ทุกท่านนะคะ ลูกค้าสามารถเอารถไปใช้ก่อนผ่อนปีหน้า ส่วนรถเกี่ยวตอนนี้นะคะ ลูกค้าเก่าสามารถดาวน์อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ รับรถไปใช้ก่อนผ่อนปีหน้าค่ะ รถเก่าของลูกค้าสามารถมาแลกเปลี่ยนเป็นรถใหม่ได้นะคะ
สวัสดีครับคุณพ่ออ๋อตอนนี้คุณพ่อเอารถเขามาเฮ็ดอย่างแน่นอนครับ
มาเปลี่ยนนั่นบูทพวงมาลัยนี่กิจกรรมมันสิดีบ่ได้ไปเฮ็ดไกลบ่ได้ไปเอิ้นสร้างเอิ้นหยังเขาบ่ได้เอาแล่นเขาไปอำเภอออกมาเที่ยนึงก็ดีคือกันหา
อืม อ๋อ
ได้กินพร้อม
กินพร้อม <laughs> มีของมากินพร้อมนะครับ
เออ
มีไอศครีม
เพิ่นว่าอยากให้มาปีละสองเที่ยพุ่น
โอ้นี่เอารถเขามาเฮ็ดอย่างน้อครับ
เอามาเปลี่ยนหลายรายการอยู่เปลี่ยนแท็กเปลี่ยนโซ่ลำเลียงเปลี่ยนสายพาน
อ๋อ
คุ้มค่าเฮากะบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายบ่ได้เสียค่าน้ำมันบ่ได้ไปหาสร้างทางอื่นนะสร้างศูนย์ออกมากะก็ดี มันฟรีค่าแรงซื้อแต่อะไรจังซี่ก็คุ้มค่าแล้ว
อ๋อ อ๋อ ลูกค้าก็สามารถมาสอบถามราคาโปรโมชั่นได้นะครับผมอยู่ที่บริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์บ้านหว้าทองตำบลหนองไม้สูนอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะครับอยู่บ้านปงแจ้งตำบลหันนางงามอำเภอศรีบุญเรืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับถนนเส้นระหว่างตัวศรีบุญเรืองไปหน้ากลางนะครับผม อ่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าบ่อยากให้พลาดข่าวสารคลิปต่างๆใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมว่าฝ่ายการตลาดต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับผม